ทุกคนครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่วัดศรีกะอางนะครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปที่เราเห็นพระพุทธชินราช ทุกคนครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศลานกางเต็นท์ของผานางดำนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะครับ และสำหรับร้านค้านี้นะครับ เขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าจะมากางเต็นท์แล้วไม่ทำอาหารนะครับ ผมแนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์จะดีกว่านะครับ วันธรรมดาก็มาได้นะครับ แต่จะไม่มีร้านอาหารเปิดนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องหนีเที่ยวกับเธอกันอีกครั้งนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมกันผมขอฝากทุกๆท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของพวกเรากันเลยรบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันหน่อยนะครับขอบคุณครับ ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Special EP สาม นะครับซึ่งก็เป็นตอนพิเศษที่พวกเราแวะไปเที่ยวแบบ One Day Trip หลังจากไปกางเต็นท์ที่ลานชมดาวแคมปิ้งศรีกะอางกันนะครับซึ่งที่จริงแล้วก็เป็นทริปปุ๊บปั๊บในตอนที่กบและคุณป้อมกำลังขับรถออกจากลานกางเต็นท์เพื่อที่จะกลับบ้านกันแล้วนะครับแต่ด้านเกิดอยากแวะไปดูน้ำตกกะอางขึ้นมาเพราะมันอยู่ห่างออกไปแค่สองกิโลเมตรเองครับแต่น่าเสียดายนะครับเพราะในวันที่พวกเรามานี้น้ำตกกะอางไม่มีน้ำเลยครับจะให้กลับบ้านตอนนี้ก็รู้สึกคาใจยังไงไม่รู้ผมก็เลยเปลี่ยนแผนขับรถข้ามฝั่งและขับขึ้นไปที่วัดศรีกะอางกันแทนครับ เพราะภายในวัดศรีกะอางนี้จะมีพระพุทธชินราชที่มีนามพระราชทานว่าพระสัมพุทธศักยมุนีโลกนาถองค์ใหญ่สีขาวประดิษฐานอยู่ด้วยครับซึ่งก็เป็นองค์เดียวกันกับที่เรามองเห็นจากลานชมดาวแคมปิ้งศรีกะอางเลยครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่วัดศรีกะอางนะครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปที่เราเห็นพระพุทธชินราช ซึ่งมีนามพระราชทานนะครับ พระสัมพุทธศักยมุนีโลกนาถนะครับ สวยงามมากเลย หากใครกางเต็นท์เสร็จแล้วจะมาเที่ยววัดศรีกะอางก็ได้นะครับ แล้วค่อยขึ้นไปที่ผานางดำ ก็จะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับ
ทุกคนครับในระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่ภายในวัดก็ดันเดินไปเจอทางขึ้นที่มีป้ายผานางดำซึ่งเห็นคุณป้อมบอกว่าข้างบนนี้สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับแถมยังมีนักท่องเที่ยวท่านอื่นบอกว่าตรงบริเวณผานางดำมีร้านอาหารด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็หิวข้าวมากด้วยก็เลยเผลอเตลิดเดินขึ้นไปซะงั้นครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากเดินขึ้นไปหรือจะไปกางเต็นท์ที่ผานางดำก็สามารถขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผิวถนนในช่วงท้ายถึงจะเป็นทางคอนกรีตแต่ก็ขรุขระมากเลยครับและยิ่งตรงช่วงประมาณสามร้อยเมตรสุดท้ายก่อนถึงผานางดำผิวถนนจะเป็นทางลูกรังแถมยังชันมากด้วยครับ
ทุกคนครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศลานกางเต็นท์ของผานางดำนะครับ นี่นะครับผานางดำ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พื้นที่ในการกางเต็นท์จะอยู่หน้าผาเลยนะครับวิวดีสุดๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นวิวของผานางดำนะครับสวยงามมากเลยนะครับคุ้มกับที่เหนื่อยขึ้นมาเลย
สำหรับที่ผานางดำนี้ก็จะมีตำนานเล่าต่างๆนานานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับบอกว่ามีหญิงสาวชื่อนางดำรูปโฉมสวยงามมารอชายคนรักณที่แห่งนี้แต่เขาไม่มาตามสัญญานางดำจึงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยบางก็เล่าว่ากระโดดผาตอมใจครับ
เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับลานชมดาวแคมปิ้งศรีกะอางครับ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมครับ โดมตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นลานชมดาวนะครับนั่นนะครับเรามาจากตรงนั้นนะครับ และสำหรับร้านค้านี้นะครับเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าจะมากางเต็นท์แล้วไม่ทำอาหารนะครับผมแนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์จะดีกว่านะครับวันธรรมดาก็มาได้นะครับแต่จะไม่มีร้านอาหารเปิดนะครับต้องเตรียมของมากินกันเองนะครับ และสำหรับค่าบริการลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ แต่จะไม่มีไฟฟ้านะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับให้เตรียมไฟฟ้ากันมาเองนะครับ และนี่นะครับจะเป็นห้องน้ำของเขานะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบ บ้านๆนะครับเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ เพราะว่าอยู่บนเขานะครับ แล้วก็จะมีอีกอาคารหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ทุกคนครับสำหรับ Special EP สาม นี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะเนื่องจากเป็น One Day Trip ที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่เราวางไว้ผมก็เลยเอามาตัดต่อเป็นคลิปพิเศษให้ได้รับชมกันแทนครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดที่กำลังหาลานกางเต็นท์วิวธรรมชาติธรรมชาติที่ไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากมายผมว่าที่นี่ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจบคลิปกบและคุณป้อมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม กดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของพวกเรามาโดยตลอดด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้พวกเรามีกำลังใจมากเลยครับ แล้วก็มาพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ